ขณะเดียวกันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ปากแจ๋วเหมือนก่อนหน้านี้ที่ไปพูดแล้วว่าถ้าจัดการไม่ได้นะเดี๋ยวส่งคนไปจัดการให้
อ่า
วันนี้ไม่พูดแบบนั้นแล้วค่ะ วันนี้กลับหนึ่งร้อยสามสิบองศาเลย บอกว่าต้องพึ่งทางการจีน
อ่า
สรุปคือต้องพึ่งทางการจีน เพราะอะไรจีนมีอิทธิพลกับเมียนมาค่ะ ซึ่งทักษิณวันนี้พูดถึงกรณีที่รัฐมนตรีช่วยของกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะเนี่ยเดินทางไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ไทยถึงการปราบกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ คือนักข่าวไปไปถามนายทักษิณว่าไอ้เรื่องนี้รัฐบาลจะทำงานยังไง ซึ่ง นายทักษิณบอกว่าได้มีโอกาสคุยกับจีนอย่างไม่เป็นทางการอยู่บ่อยครั้ง ได้ฝากไปถึงผู้นำและผู้ใหญ่ของจีน ให้ขนาดนั้นเลยนะพี่กองคุณผู้ชม
โอ้นี่นี่นี่
ใหญ่ขนาดว่าคุยแล้วฝากไปถึงผู้นำกับผู้ใหญ่ของจีนว่า ปัญหาความร่วมมือในภูมิภาคต้องอาศัยจีนช่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนมีอิทธิพลเยอะกับเมียนมา รัฐบาลทหารเมียนมาในเวลานี้ก็ยังต้องพูดคุยกัน แต่ว่าไม่สามารถคุยตรงได้มากนัก ก็ต้องให้จีนช่วยอะค่ะ และช่วงนี้ปัญหาการสู้รบในเมียนมาก็ยังไม่ยุติด้วย ถามว่ามั่นใจขนาดไหน ว่าจะสามารถทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ วันนี้นายกเรียกประชุมเปิดปฏิบัติการการสกัดกั้นแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดที่ชื่อว่า Seal Stop Safe ผนึก ห้าสิบเอ็ด อำเภอของริมริมชายแดนที่ทำเนียบรัฐบาลน่ะนะคะ นายทักษิณบอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้มีแต่น้อยและไม่ได้ใหญ่ ซึ่งไล่ล่าได้ไม่ยาก แต่ปัญหาคือมันอยู่ข้างบ้านไง
อืม
แต่ใช้สื่อสารของไทยก็เข้มงวดไปแล้ว เราได้เข้มงวดไปแล้ว เราในที่นี้หมายถึงใคร
คือพูดเหมือนเป็นนายกเองเลยอ่ะนะ
เออจริงแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เอ่อตกลงคือไอ้ไอ้ไอ้เรื่องห้าสิบเอ็ดอำเภอซีลอะไรนะ ซีลมาคิด
Seal Seal Stop Safe ค่ะ
Seal Stop Safe เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเป็นคำพูดที่รัฐบาลเขาพูดก่อนแล้วทักษิณเอามาพูดหรือทักษิณพูดแล้วรัฐบาลเอาไปทำ
อืม นั่นสิ
ยังไง
นั่นสิ บอกว่าตอนนี้เพื่อนบ้านก็คุยกันได้อยู่ในฐานะที่พอจะคุยกันได้ โดยเฉพาะทางเมียนทางเมียวดี
อืม
ที่มีทั้งทหาร รัฐบาลทหารชนกลุ่มน้อยดูแลอยู่ พยายามประสานกันไป บางทีเจ้าหน้าที่ไทยเรานี่แหละที่ไม่เข้มแข็ง ปล่อยคนให้เข้าออกง่ายเกินไป ไม่มีการตรวจ วันนี้เราก็พยายามแก้หลายอย่างรวมทั้งเศรษฐกิจด้วย อันนี้มันนายกแล้ว อันนี้มันไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงแล้ว
อ่า
ถามว่าจะตัดไฟฟ้าเนี่ยช่วยได้ไหม ทักษิณบอกแน่นอน ทั้งไฟฟ้าและสื่อสารต้องทำคู่กัน ส่วนที่นายอนุทินบอกว่ายังดำเนินการไม่ได้ เพราะว่าเป็นสัญญาที่ถูกต้อง ทักษิณบอกยกเลิกได้ ถ้าสัญญานั้นนำไปใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย